ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียแล้วก็ เอฟ ซี มาดามหน่อยครับ อี พี นี้พามาอัปเดตนะครับผมเนาะ งานแรกจบไปแล้วเรียบร้อยครับผม สำหรับอ่าก่อฉาบ เทปูนพื้นนะครับ พื้นบ้านเสร็จไปแล้วเรียบร้อย นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เหลือแค่ ปูกระเบื้อง ใส่ฝ้า เทฟุตบาทครับผม เดี๋ยวบ่าวเดียพาไปดูตัวห้องน้ำก่อน นี่บ่าวเดียนอนตรงนี้ <laughs> นี่ อ่ะ ตัวห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นกำแพงกั้นมองไม่เห็นหรอกมันมืด นะครับเป็นกำแพงกั้น นะสูงมากเลย นะครับ อ่ะห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้บ่าวเดียจะพาไปดูอ่า ฟุตบาท นะครับนี่ ฟุตบาท ก่ออิฐเรียบร้อยนะครับก่ออิฐทำ เขาเรียกว่าอะไร ก่ออิฐทำแนวกั้นน้ำไว้นะครับเพราะว่าบ่าวเดีย ตั้งใจจะ ให้มัน ตอนแรกอะตอนแรกเลยคิดว่าจะวางวางไอ้เขาเรียกว่าอะไรวางร่องน้ำ วางเป็นท่อร่องน้ำแต่ว่า ทีนี้ ช่างเขาแนะนำว่าให้ก่ออิฐนะครับ ก็เลยบ่าวเดียก็เลยจะก่ออิฐ ก่ออิฐ นี่ฮะ ก่ออิฐกั้น แบบนี้ พอเวลาบ่าวเดียเท เทเทฟุตบาทเนี่ย เทฟุตบาทเทมา จาก จาก ตัวบ้านน่ะเส้นแดงๆนั่นฮะ นะครับ พอมาถึงอิฐเนี่ยมันจะต่ำประมาณนี้ อ่าจะต่ำกว่าอิฐประมาณนี้ ให้มันเอียงลงมาหาอิฐ ทีนี้ บ่าวเดียก็จะให้ มันเอียงไปด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่เวลาฝนตกมาปุ๊บ ฝนตกฝนสาดใส่กำแพงบ้านเนี่ยมันจะไหลลงตรงนี้ใช่ไหม มันจะไหลลงตรงนี้มันก็จะไหลมาชนอิฐแล้วมันก็จะไหลไปด้านหน้านะครับบ่าวเดียต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น นะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลไปลงคลองสาธารณะด้านหน้าเพราะว่าด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะเป็นนา นะครับจะเป็นนาของป้านะครับไม่อยากให้น้ำมันไปลงรบกวน นะครับบ่าวเดียต้องการไล่น้ำให้ไปด้านหน้านะครับก็เลยให้ ให้ slope มาอย่างนี้แล้วก็ slope ไปด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันจะเอียงไปมุมนู้นมุมเดียว นะ ส่วนด้านหลัง นะครับด้านหลังเหมือนกันครับเอียงมาด้านหลัง เสร็จแล้วเนี่ยบ่าวเดียก็จะให้มันเอียงมาด้านนี้ เอียงมาด้านนี้แล้วก็จากด้านนี้จะเอียงไปด้านหน้าเหมือนกันครับผม ทำเหมือนกันเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตัวบ้านด้านหลังกับด้านเนี้ยจะให้มันเอียงเอียงมาชนขอบนี้ นะครับพอมันพอน้ำมันมาชนขอบนี้ปุ๊บมันก็จะไหลไปด้านหน้าเองอัตโนมัติ นะ อ่ะด้านนี้ครับด้านหลังเนี่ยไอ้ด้านข้างเนี่ยหนึ่งเมตรด้านหลังเนี่ยหนึ่งเมตร นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวบ่าวเดียซื้อไอ้เขาเรียกว่าอะไรฝาฝาท่อฝาปิด แบบพลาสติกนะครับ มาปิด นะครับหนึ่งเมตร ส่วนด้านนี้บ่าวเดียทำเป็นสองเมตรนะครับ อ่าด้านนี้สองเมตร ช่างก็ ทำการวันนี้ขนดินมาเยอะมากเลยครับ เยอะมากนะครับ เพราะว่า พอจับระดับน้ำแล้วเนี่ย พอจับระดับน้ำแล้วมันสูงมากนะครับ พื้นมันต่ำกว่าต่ำกว่าถนน เพราะว่าบ่าวเดียต้องการให้มันน้ำไหลไปด้านหน้าถูกไหม ในเมื่อต้องการให้น้ำมันไหลไปด้านหน้า เพราะฉะนั้นด้านหลังจะต้องสูงกว่าถนน นะครับ แต่ว่าพื้นดินตอนแรกอ่ะ มันยุบตัวลงนะครับ มันก็เลยทำให้ต่ำกว่าถนน ช่างก็เลยบอกว่าต้องขนดินใส่อีกเยอะนะครับ ซึ่งบ่าวเดียมีดินอยู่แค่กองนี้ นะฮะ เอาไว้แบบว่าตรงไหนมันทรุดบ่าวเดียก็จะขุดไปใส่ ตรงไหนมันทรุดบ่าวเดียก็จะขุดไปใส่ ทีเนี้ยบ่าวเดียก็เลยแบบว่าหวงดินตรงนี้ไว้ เพราะว่ามันรถเอาเข้ามาเทไม่ได้อีกแล้ว นะ ก็เลยหวงดินตรงนี้ไว้ อ่ะ ทีนี้เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ มันมีรถมาถมดินอยู่ อยู่ภายในบ้านนี่แหละครับ อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ บ่าวเดียก็เลยเรียกมาสองคัน นะครับ เพราะว่าช่างบอกว่าต้องใส่ดินอีกเยอะเพื่อที่จะเทปูนได้ นะครับ เนี่ย ตรงนั้นยังเป็นแอ่งอยู่เลยเห็นไหม ตรงนี้สูงเนี่ยเพราะว่าตอนแรกตรงนี้เป็นแอ่งเหมือนกันเขาขนดินนะครับวันนี้ช่างขนดินแบบบ่าวเดียเห็นใจช่างเลย นะครับ <laughs> เขาเอารถคันนี้แหละครับ ขนเข้ามาจนเต็มเนี่ยฮะ ดินมันไม่มีบ่าวเดียก็เลยสั่งมาสองคันนะครับ ผมเขาก็เทใส่ด้านหน้านั่นเลย นะครับ เทใส่ด้านหน้านั้น นะครับ ทีนี้บ่าวเดียก็เลย อ่า ช่างเขาก็ขุดนี่แหละครับ ขุดดินตอนแรกอยู่ตรงนั้นหนึ่งกอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งกอง ช่างก็ขุดแล้วก็ขนเข้าไปข้างในตรงนี้ ก็เหลืออยู่นี่นะฮะ อย่างที่เห็นเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง นะครับ อ่าก็สรุปแล้วนะครับ ผมก็คือ เป็นปูนรอบตัวบ้านเลย ฮะ ปูนจะไอ ปูนจะมาถึงตรงนี้เลยนะครับ จะมา สุดกับถนนนี่เลยนะครับ สุดกับถนนนี่เลยนะ นะครับ จะเทเข้าไปตรงนี้เลย นู่นนะครับไปสุดตรงด้านหลังเลย นะครับ ฝั่งทางนั้นก็ตรงหลักนู่นนะฮะ มันจะมีหลักอยู่เห็นไหม เนี่ยหลักตรงเนี้ย หลักไม้ไม้ไผ่เนี่ย นะครับ ก็สุดเข้าไปเหมือนกันนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ดำเนินการไปแล้ว ให้เขามา เอาขึ้นให้นะครับ อ่า นะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่อเวลาผมอาบน้ำห้องน้ำในห้องน้ำเนี่ยเวลาอาบน้ำล้างหน้าอะไรเงี้ยล้างถ้วยล้างจานเงี้ย ผมจะให้มันลงมาตรงนี้นะครับ ฝังท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่อสีฟ้าๆเนี่ย นะครับสีน้ำเงินเนี่ยท่อสี่นิ้วนะครับมันก็คือลงตรงนี้เลยเวลาผมอาบน้ำน้ำก็จะไหลลงตรงนี้เลย นะครับ โอเค น่าจะอีกวันสองวันนี้ก็ได้เทพื้นแล้วนะครับ นะ โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ